สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว พี เอส ไอ ทางช่องเปิดโลก พี เอส ไอ เก้าสิบ ครับ
สวยงามแบบครบวงจรมากๆเลยแหละครับสำหรับคลินิกเสริมความงาม Novamed Clinic คลินิกอันดับต้นๆของเมืองไทยที่ได้จัดงาน Grand Opening พร้อมให้บริการปรับรูปหน้า รวมทั้งดูแลความงามองค์รวมของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจ จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบห้า ปี และพร้อมทีมงานมืออาชีพ มาบริการให้คุณประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้าใช้บริการ กับทาง Novamed Clinic สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่สวยงามสะอาดตาสบายตา พร้อมทั้งเครื่องมือที่ทันสมัย ในราคาสบายกระเป๋า ซึ่งงานนี้คุณสุภา สัมพันธชิต ซี อี โอ Novamed Clinic และคุณสราวุธ มาพันสุ Assistant Director พร้อมทุ่มงบจัดเต็มต่อยอดธุรกิจคลินิกเสริมความงาม
ค่ะ สวัสดีค่ะ โยเกิร์ตนะคะ นางสาวสุภา สัมพันธชิตค่ะ เจ้าของและผู้บริหาร Nomed Clinic ค่ะ
สวัสดีครับกัตนะครับสราวุธมาพันสุนะครับเป็นเลขาของคุณโยเกิร์ตครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ โยเกิร์ตต้องขอขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่น่ารักทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่ให้เกียรติเอ่อมาร่วมงาน Grand Opening ของ Nomed Clinic ที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสโยเกิร์ตมายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ Nomed ของเราเป็นสถานความงามแบบครบวงจรนะคะ ที่จะเนรมิตความสวยความหล่อให้กับทุกๆคนตามสไตล์ของคุณเองเลยค่ะ พร้อมทั้งคลินิกของเรามีเครื่องมือที่ทันสมัย แล้วก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบห้า ปีค่ะ คลินิกของเราเนี่ยตั้งอยู่หลังห้าง Paradise Park นะคะ ถนนศรีนครินทร์ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ จะเป็นแบบ stand alone แล้วก็เปิดทุกวันนะคะ ให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึง สองทุ่มค่ะ ค่ะ พี่โยเกิร์ตเป็นคนที่ดูแลตัวเองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ชอบความสวยงามเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว โยเกิร์ตเล็งเห็นว่าธุรกิจความงามเนี่ยค่ะ สามารถเติบโตไปอีกได้ แล้วก็จากผู้ใช้บริการมาเป็นผู้ให้บริการ เนื่องจากว่าเราเนี่ยไปใช้บริการหลากหลายคลินิกนะคะ แล้วก็ใช้บริการมาหลายปีมากค่ะ ทำให้เรารู้รู้ความต้องการของลูกค้าเพื่อที่จะนำตรงนี้ค่ะมาพัฒนาต่อยอดให้กับองค์กรของเรา แล้วก็คลินิกของตัวเอง ใช่ค่ะ โยเกิร์ตลงทุนนำเข้าเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pico Laser นะคะ Ultraformer ไดโอดกำจัดขนนะคะ แล้วก็เครื่องทรีทเมนต์ต่างๆค่ะ ตรงนี้โยเกิร์ตนำเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็ทั้งนี้เนี่ยคุณหมอของเราเนี่ยยังมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่มาใช้ควบคู่กับเครื่องเลเซอร์เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดด้วย แล้วก็เครื่องเลเซอร์ของเราเนี่ยได้รับ เอฟ ดี เอ จากอเมริกานะคะ แล้วก็ยุโรปรวมทั้งได้ อย.ในไทยด้วยค่ะ อ๋อ เอ่อจุดเด่นของเรานะคะ นอกจากอ่าเครื่องมือที่ทันสมัยที่เรานำเข้ามาแล้วเนี่ยบรรยากาศในร้านนะคะ ในที่คลินิกเนี่ยก็จะมีบรรยากาศที่สวยงามสะอาดสบายตานะคะ แล้วก็มีความกลิ่นอายของสปาเล็กๆนะคะ ในส่วนของห้องทรีทเมนต์เนี่ยเรามีห้องแบบ Privacy เลย เพื่อรองรับลูกค้าที่ต้องการความเป็นส่วนตัวมากๆด้วยค่ะ ทั้งนี้เนี่ยเรามีการจัดคิวลูกค้าเนี่ยไม่ให้ชนกัน เพื่อลูกค้าเนี่ยจะได้ไม่ต้องรอนานดังนั้นเนี่ยลูกค้าทุกคนมั่นใจได้เลยว่าถ้าเดินเข้ามาที่ Novamed Clinic แล้วเนี่ยจะไม่ต้องรอนานเลยค่ะ จะได้พบคุณหมอเลยค่ะ
อย่างในส่วนของปีนี้นะครับก็คือเราจะ run ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของ Google แพลตฟอร์มด้วยนะครับในในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของปีหน้าเนี่ยครับเราจะทุ่มงบนะครับเป็นสื่อออฟไลน์ครับวางแคมเปญในสื่อของบิลบอร์ด
วางอ่าใช่
การโฆษณาบนเครื่องบินนะครับเพื่อจะนำลูกค้าต่างจังหวัดเข้ามาในกรุงเทพนะครับผม
ใช่ค่ะในอนาคตค่ะ คืออ่าเรามี plan ที่จะขยายสาขาในต่างประเทศแล้วก็ในต่างจังหวัดด้วยเนื่องจากว่าเรามีพันธมิตรที่ต้องการมาร่วมทุนแล้วก็ขยายสาขาในต่างประเทศด้วยค่ะ ทั้งนี้เนี่ยเรากำลังจะมีผลิตภัณฑ์นะคะภายใต้แบรนด์ Novamed ค่ะที่กำลังจะ launch ในปลายปีนี้เพื่อที่จะนำสินค้าของเราเนี่ยส่งออกไปยังต่างประเทศด้วยค่ะใช่ค่ะแน่นอนค่ะจัดเต็มเลยทั้งในสื่อออนไลน์แล้วก็ในสื่อออฟไลน์ด้วยค่ะตรงนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยจัดเต็มแน่นอนค่ะก็เดือนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการเลยค่ะแล้วก็ถ้าใครต้องการ ดูโปรโมชั่นพิเศษต่างๆในแต่ละเดือนนะคะสามารถเข้าไปในหน้าเพจ Facebook ของ Novamed Clinic แล้วก็ Instagram ค่ะ แอท Novamed Clinic Thailand รวมทั้งสามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท Novamed ค่ะ คืออยากมีผิวดีแต่กำเนิดเดินมาที่ Novamed Clinic นะคะ คือตรงนี้จากผู้ใช้บริการเปลี่ยนมาเป็นผู้ให้บริการทำให้โยเกิร์ตเนี่ยเข้าใจในความต้องการของลูกค้าด้วยนะคะว่าลูกค้าจริงๆแล้วต้องการอะไรแล้วก็ต้องการแบบไหนโยเกิร์ตเลยนำความรู้ความสามารถของตัวเองตรงนี้ค่ะมาพัฒนา และตอนนี้เราอัดโปรโมชั่นหนักมากๆเลย แต่ละเดือนเนี่ยโปรโมชั่นของเราก็จะเปลี่ยนไปทุกเดือนดังนั้นนะคะต้องห้ามพลาดแล้วก็ติดตามไว้เลยกดกระดิ่งไว้เลยค่ะ Facebook นะคะ Novamed Clinic ค่ะเพราะความสวยไปได้ไกลกว่าจักรวาลขอบคุณค่ะ